ทานเฮ็ดคืออันเฮ็ดคือขี้นี่แหม มีผู้ใดคิดจังซั่นได้อยู่บ่ ทานเฮ็ดคือขี้นะ เวลาไปขี้ผู้ใดอันคิดพ้อขี้บ่ คิดฮอดมันอยู่บ่ เดี๋ยวคำใด คิดฮอดขี้บ่ ทานคือขี้ได้บ่ บ่ต้องคิดฮอดมันเลยบ่ต้องหาอานิสงส์มันนั่นน่ะ เป็นจั่งซั่นแล้วส่วนมากมันบ่เป็นจังซั่นดอกสาธุเด้อขึ้นโลด ลูกเต้าเล่าหลานผู้ข้าเป็นเจ้าเป็นนายว่าซั่นมันก็เป็นอยู่แล้ว เพราะว่าหยังเจ้าหาเงินแลนเฮ็ด ให้มันพอวอพอวออยู่ มึงกินอันนั้นแล้ววะมึงกินอันนี้แล้ววะหาไปสรรหาให้มันบ่สแตกซ้ำ มันก็แดกโทรศัพท์นั่นแหละเนาะตุ๊ดตูดตุ๊ดตูดตุ๊ดตูดขอเงินแน่ ว่าไปเฮ็ดหยังเติมเน็ต <laughs> แม่นบ่ล่ะ มันเป็นเจ้านายแล้ว บ่ต้องไปส่งเสริมมันอีกดอก แม่นบ่ล่ะ เจ้าก็เป็นขี้ข้ามันอยู่แล้วนั่นแหละมันก็สมปรารถนาแล้วพวกเจ้า <laughs> สมปรารถนาแล้ว ขอให้ลูกหลานผู้ข้าเป็นเจ้าเป็นนายว่าซั่น งั้นก็จะไปหารับจ้างหาเงินมานั่นเติมเน็ต มันบ่กินหยังหลายดอกทางกินมันบาดมันสิใจขาดตายมันสิมาแน่ตอนนั้นเด้บ่มีหยังดี ความจริงเด้พวกเจ้าว่าบ่นี่ เป็นเบิดทุกคนนั่นล่ะ จังซั่นแหล้ว สมปรารถนาอยู่เด้วันพวกเจ้าอธิษฐานสาธุเด้อลูกผู้ข้าเป็นเจ้าเป็นนายแล้วพวกเจ้าเป็นขี้ข้ามันอยู่บ่เห็นบ่ <coughs> หาลางพวกมันก็ไปซื้อยาบ้าเห็นบ่แล่นำว่าแต่เขาจับ ไปหา จำให้จำหน้าหายืมเงินบางหันมื้อนี้ขายสั่นขายนี่ใส่ไปไถ่เอามันเด้อก็มันเป็นเจ้านายสมกับคำที่อธิษฐานนั่นแหละ จริงบ่ล่ะ <coughs> จังซั่นแล้ว ยาก ที่สิทานแบบขาดออกไปเลยโดยบ่ต้องไปคิดถึงโดยบ่ต้องไปหวังผลนะ ประเภททานโดยบ่หวังผลนั่นแหละ มีผลอันสูงสุดนั่นน่ะ ผู้ใดทานลักษณะนั้นทานคือขี้นี่ บ่ได้คิดฮอดดอก เข้าใจว่าล่ะ มันมีผลไปฮอดนิพพานพุ่นเด้นั่นน่ะ ก็ทานบ่ขอหยังบ่ติดหยังบ่ไปชินกับหยัง บ่ได้ไปส่งใจคิดถึงไผแหม บ่ได้ไปแลกวัตถุสิ่งอันใดแหม จังซั่นล่ะ มีผู้ใดกล้าเว้าแบบนี้ดอก เอ้าก็จังว่า บ่เงิดไผรู้จักบ่ล่ะ <laughs> ก็เฮาฝึกหัดมาโดยเฮาเองเฮาไปสนไผมายืนยันตัดสินรับรองกับเฮาอยู่นี่งั้นรับรองตัวเองตัว จังซั่นแล้ว